วุฒิสภาจัดโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ผลักดันแหล่งท่องเที่ยวเพื่อช่วยสร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนอย่างยั่งยืน คณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง นำโดยนายวัลลภ ตังคณานุรักษ์พร้อมด้วยคณะ ได้ลงพื้นที่อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่ และนำข้อมูลที่ได้ไปดำเนินการภายใต้บทบาทหน้าที่และอำนาจของวุฒิสภา โดยลงพื้นที่ไปรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ จากกลุ่มเครือข่ายเกษตรอินทรีย์นาแปลงใหญ่ และหัวหน้าส่วนที่เกี่ยวข้อง ณ หอประชุมโรงเรียนโพไซพิทยาคาร อำเภอโพไซ และติดตามประเด็นปัญหาการท่องเที่ยว พร้อมรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ จากกลุ่ม OTOP เครือข่ายธุรกิจการท่องเที่ยว สามพัน โบก ณ ลานกิจกรรม สามพัน โบก ตลอดจนติดตามการดำเนินงานการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวแกรนด์แคนยอนเมืองไทย เพื่อผลักดันการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืน นายธวัชแสงแดง นายกเทศมนตรีตำบลโพไซ จังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่า การลงพื้นที่พบประชาชนของสมาชิกวุฒิสภาในครั้งนี้ พี่น้องประชาชน เจ้าหน้าที่ภาครัฐ ได้มีการตื่นตัว จะเห็นได้จากการออกมาแสดงความคิดเห็นเสนอแนะ ถือได้ว่าโครงการนี้จะสร้างประโยชน์การพัฒนาให้กับประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมาก
ในฐานะประชาชนในพื้นที่ก็ต้องขอบคุณนะครับท่านสวที่มาลงในพื้นที่ท่านเดินทางมาวันนี้ได้พบปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่ทางประชาชนได้สะท้อนปัญหา ให้กับทางด้านวุฒิสภาว่าปัญหาในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะเรื่องเกษตรนะครับเรื่องเกษตรนี่นาแปลงใหญ่แล้วก็ข้าวอินทรีย์ส่วนต้นบ่ายนะครับปัญหาเรื่องโควิดนะครับที่มีผลกระทบต่อการท่องเที่ยวนะครับสามารถบกปิดอยู่เรื่อยนะครับเราจะทำยังไงที่จะสามารถเปิดได้
การลงพื้นที่ในครั้งเนี้ยพี่น้องประชาชนชาวบ้านในพื้นที่จะได้รับประโยชน์อะไรบ้างครับ
แต่ก่อนนี่การที่จะเสนอปัญหาแล้วก็คุยกันอยู่แต่ในพื้นที่นะครับทีนี้เพื่อผู้มีอำนาจผู้ที่จะนั่งในสภานะครับสามารถที่จะเอาปัญหาที่เราสะท้อนไปนี่ท่านก็จะไปตั้งกระทู้ถามสดหรือไม่ก็เสนอในสภานะครับเพื่อที่จะให้กับผู้ดูแลระดับกระทรวงระดับส่วนบนที่จะตรงนี้จะมาแก้ปัญหาให้เราได้ปัญหาส่วนหนึ่งก็สามารถที่จะแก้ปัญหาในอำเภอในจังหวัดได้ส่วนหนึ่งที่เป็นระดับส่วนกลางนะครับก็สามารถที่ ส่งผ่านไปทางสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งเป็นนโยบายระดับชาติต่อไปนะครับ
โครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน เป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้ประชาชนทุกภาคส่วน รวมถึงเจ้าหน้าที่ของรัฐในทุกระดับ สามารถใช้เป็นเวทีเข้ามาร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และช่วยกันขับเคลื่อนประเทศ ตั้งแต่ระดับฐานราก ชุมชน สังคม และระดับประเทศ ให้พัฒนาไปข้างหน้าได้อย่างสอดคล้องกันและเป็นระบบ เพื่อให้เกิดความตระหนัก สำนึกรับผิดชอบต่อประเทศชาติและสังคมโดยรวมนำไปสู่สังคมที่ประชาชนมีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีการพัฒนาอย่างยั่งยืนในทุกด้านต่อไป ธนัชชัยจึงเจริญ ประยุรรัตน์เข็มทิศ เอ็น บี ที อีสาน รายงานจากจังหวัดอุบลราชธานี